รางวัลที่หนึ่งสลากออมสินแตกแล้วแจกจริงแปดสิบล้านบาทดูรายละเอียดได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพบกับผม CHAI CHONLASIT กับ channel นี้หรือเพจนี้นะครับกินก็ได้เที่ยวก็ดีสาระก็มีตามสไตล์ CHAI CHONLASIT สำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้ฟังนะครับเกี่ยวกับสลากออมสินนะครับโดยเฉพาะผู้ที่โชคดีนะครับถูกรางวัลพิเศษห้าสิบล้านของสลากออมสินนะครับว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนแล้วมีวิธีการซื้อแบบไหนยังไงนะครับในคลิปนี้ก็มีการอัปเดตให้ฟังนะครับและใครที่กำลังสนใจนะครับอยากจะซื้อสลากออมสินแต่ยังไม่รู้ว่าณปัจจุบันนี้นะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ธนาคารออมสินเนี่ยมีเปิดจำหน่ายสลากแบบไหนยังไงบ้างในคลิปนี้ก็มีรายละเอียดให้ดูด้วยเช่นกันนะครับก็สืบเนื่องมาจากแคมเปญนี้เลยนะครับรุ้นรับอภิมหารางวัลนะครับผู้โชคดีอาจเป็นคุณนะครับแปดสิบล้านบาทรางวัลที่หนึ่งปกติสามสิบล้านบาทรางวัลพิเศษห้าสิบล้านบาทสองรางวัลรวมกันเป็นแปดสิบล้านบาทนะครับแคมเปญเนี้ยจบไปแล้วนะครับก็ผู้ที่จะได้ลุ้นรับรางวัลพิเศษห้าสิบล้านเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่เริ่มซื้อสลากหรือว่าเริ่มฝากตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกหกนะครับจนไปถึงสามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับรางวัลพิเศษห้าสิบล้านจับไปเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานี่คือแคมเปญที่ทางธนาคารออมสินประกาศออกมาและในเงื่อนไขมีการระบุเอาไว้ชัดนะครับว่าผู้โชคดีที่ถูกรางวัลพิเศษห้าสิบล้านจะต้องไปรับมอบรางวัลด้วยตนเองที่สำนักงานใหญ่ธนาคารออมสินนั่นเองนะครับทีนี้เราลองไปดูรายละเอียดของผู้โชคดีในเพจของธนาคารออมสินนะครับว่ามีรายละเอียดแบบไหนยังไงบ้างครับโอเคนะครับและตอนนี้ผมก็มาอยู่ในหน้าเพจของธนาคารออมสินนะครับลิงก์เพจลิงก์เว็บไซต์นะครับผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับรวมถึงลิงก์ของข่าวนะครับที่ว่ามีคนถูกรางวัลพิเศษห้าสิบล้านเนี่ยรายละเอียดถ้าใครอยากจะอ่านเพิ่มก็ลองคลิกใต้ลิงก์นี้ดูนะครับถ้าเรามาหน้าเพจของธนาคารออมสินนะครับอย่างเช่นอันนี้เนาะ จี เอส บี Society นะครับก็คือเพจของธนาคารออมสินนะครับซึ่งโพสต์นี้นะครับก็คือการออกรางวัลสลากออมสินพิเศษนะครับสองปีและก็ห้าปีนะครับของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานะครับทีนี้เราไปดูว่าผู้โชคดีห้าสิบล้านเขาคือใครนะครับผู้โชคดีนะครับก็คือตามโพสต์นี้เลยนะครับแจกแล้วแจกจริงนะครับขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลสลากออมสินพิเศษสองปีรางวัลพิเศษห้าสิบล้านบาทผู้โชคดีได้แก่คุณศักดิ์เสรีส่งสิริจากสาขาคลองโพจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเลขรางวัลที่หนึ่งที่ออกได้แก่งวดสองสี่หกหมวดตัวอักษร อาร์ เลขสลาก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห หกศูนย์เก้าศูนย์ จับรางวัลไปเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาทีนี้เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับหน้าเพจของธนาคารออมสินที่มีการโพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับปี สองพันยี่สิบสาม หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาตรงหรือว่าบ่ายสามโมงตรงนั่นเองนะครับถ้าตามข่าวในหน้าเพจนี้นะครับเขาพิมพ์ไว้แค่ว่าแจกแล้วแจกจริงขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลพิเศษห้าสิบล้านกับสลากออมสินพิเศษสองปีวงเล็บนะครับใบสลากและดิจิทัลนะครับเศรษฐีคนใหม่ของเมืองไทยคุณศักดิ์เสรีส่งสิริจากสาขาคลองโพจังหวัดอุตรดิตถ์ถูกรางวัลพิเศษสลากออมสินพิเศษสองปีวงเล็บครับใบสลากและดิจิทัลนะครับมูลค่าห้าสิบล้านแล้วก็มารายละเอียดด้านล่างนี้นะครับสลากออมสินเปลี่ยนชีวิตเงินรางวัลพิเศษห้าสิบล้านเน้นๆรับเต็มไม่เสียภาษีเงินรางวัลผู้โชคดีครั้งหน้าอาจเป็นคุณฝากเลยสลากออมสินพิเศษสองปีที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่าน ไมโม ถ้าเราดูรายละเอียดตามหน้าเพจเนี่ยแทบไม่มีรายละเอียดอะไรของผู้ที่ถูกรางวัลนอกจากชื่อคุณศักดิ์เสรีส่งสิริจากสาขาคลองโพอุตรดิตถ์นะครับทีนี้อันนี้คือรางวัลพิเศษห้าสิบล้านนะครับแล้วรางวัลที่หนึ่งล่ะนะครับเพราะอันนี้รางวัลพิเศษเนี่ยในเงื่อนไขเขาบอกว่าผู้โชคดีเนี่ยจะต้องไปรับมอบรางวัลด้วยตนเองนั่นหมายความว่าต้องประกาศชื่อผู้โชคดีนะครับอันนี้เขาก็เลยประกาศชื่อออกมานะครับทีนี้เราลองไปดูรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านล่ะนะครับรางวัลที่หนึ่งปกติสามสิบล้านนะครับรางวัลที่หนึ่งก็คือสามสิบล้านบาทเลขที่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็คืองวดที่สองสี่ศูนย์หมวดตัวอักษรชอช้างเลขสลากก็คือสามแปดศูนย์ห้าห้าแปดสาม รางวัลที่หนึ่งปกติไม่ว่าจะเป็นแบบหนึ่งปีแบบสองปีแบบดิจิทัลเนี่ยในเงื่อนไขเนี่ยเขาไม่ได้ระบุว่าจะต้องประกาศชื่อผู้ถูกรางวัลและผู้ถูกรางวัลไม่จำเป็นต้องไปที่สาขาเพราะเขาไม่ได้ระบุเอาไว้เพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็เลยอาจจะสงวนสิทธิ์นะครับไม่บอกรายละเอียดของผู้ถูกรางวัลทางธนาคารออมสินก็เลยมีแค่ประกาศออกมาว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยออกเลขอะไรออกหมวดตัวอักษรอะไรแล้วก็ออกงวดที่เท่าไหร่ของสลากออมสินนั่นเองนะครับทีนี้นะครับสำหรับหลายๆคนที่กำลังสนใจนะครับอยากซื้อสลากออมสินเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยยังจะมีให้ลุ้นห้าสิบล้านหรือเปล่านะครับเรามาดูแคมเปญใหม่ที่ทางธนาคารออมสินโพสต์มาเมื่อวันที่สองธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานะครับเวลาเก้าโมงนะครับอันนี้คือแคมเปญใหม่นะครับเงินออมปลอดภัยด้วยสลากออมสินสองปีวันนี้ลุ้นรับรางวัลร่วมแปดสิบล้านบาทรางวัลที่หนึ่งก็คือสามสิบล้านรางวัลพิเศษก็คือห้าสิบล้านเหมือนที่คุณศักดิ์เสรีได้ไปนะครับผู้ที่จะได้รับรางวัลพิเศษหรือว่ามีโอกาสได้ลุ้นรางวัลพิเศษเงื่อนไขก็คือจะต้องเป็นผู้ที่ซื้อสลากออมสินนะครับในวันที่สองธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก จนไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตามเงื่อนไขในนี้เลยนะครับเพราะอันนี้เขาโพสต์มาในวันที่สองก็คือแคมเปญเนี้ยเริ่มสำหรับคนที่ซื้อสลากออมสินนะครับตั้งแต่วันที่สองธันวาคมสองห้าหกหกจนไปถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับแล้วรางวัลที่หนึ่งพิเศษห้าสิบล้านเนี่ยก็จะไปจับเอาในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ไปลุ้นเอาว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณศักดิ์เสรีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แคมเปญนี้ยังมีให้เราได้ลุ้นกันต่อนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยขายสลากไปนะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยก็ไม่ได้ลุ้นกับเขาแล้วนะครับสำหรับรางวัลพิเศษก็ไปลุ้นสามสิบล้านนะครับเพราะเงื่อนไขใหม่เนี่ยต้องฝากให้ครบหกเดือนนะครับถึงจะมีสิทธิ์ขายได้แบบไม่โดนหักนะถ้าขายก่อนก็จะโดนหักหน่วยละสองบาทนั่นเองนะครับโอเคนะครับทีนี้เรากลับไปเรื่องของรายละเอียดของผู้ที่ถูกรางวัลพิเศษห้าสิบล้านว่าธนาคารออมสินจะบอกแค่ว่าเขาชื่ออะไรอยู่จังหวัดไหนแค่นี้จริงๆเลยนะครับเราไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับว่าเขามีข่าวแจ้งให้เราทราบเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับถ้าเราอยากรู้รายละเอียดต่างๆนะครับของข่าวที่เกี่ยวกับสลากออมสินนะครับก็มาที่หน้าเว็บไซต์ธนาคารออมสินนะครับรวมไปถึงการเช็ครายละเอียดต่างๆของแคมเปญที่เกี่ยวกับสลากออมสินที่เปิดขายอยู่ณปัจจุบันเนี้ยนะครับทุกครั้งเวลาเราจะซื้อสลากออมสินเนี่ยเราต้องมาหน้าเว็บไซต์นี้เลยนะครับนี่หน้าเว็บไซต์ด้านหลังเนี่ยไปอ่านรายละเอียดว่าเงื่อนไขเป็นอย่างไรรางวัลพิเศษเป็นอย่างไรเงินรางวัลที่หนึ่ง สอง สาม สี่เป็นอย่างไรนะครับเพื่อจะได้ทำความเข้าใจกับเงื่อนไขก่อนที่เราจะเอาเงินเราเข้าไปฝากหรือว่าเอาเข้าไปซื้อสลากนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ข่าวสารนะครับเราก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับเลื่อนลงไปไปยังคำว่าข่าวสารแล้วก็ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเพราะเราจะไปดูรายละเอียดของผู้ที่ถูกรางวัลพิเศษห้าสิบล้านว่ามันมีแค่นั้นจริงๆเหลือนะแล้วเราก็คลิกนะครับเมื่อเราคลิกปุ๊บนะครับจากนั้นเราก็หาหัวข้อข่าวที่เราต้องการนะครับนี่ออมสินแจกใหญ่รางวัลสลากแปดสิบล้านนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาอันนี้คือสิ่งที่เราอยากรู้นะครับเราก็คลิกอ่านต่อได้เลยครับ อันนี้จะเป็นพาดหัวข่าวนะครับออมสินแจกใหญ่รางวัลสลากแปดสิบล้านงวดวันที่หนึ่งธันวาหนุ่มอุตรดิตถ์ดวงเฮงถูกรางวัลพิเศษห้าสิบล้านกระแสดีเตรียมแจกอีกแปดสิบล้านงวดวันที่หนึ่งกุมภาหกเจ็ดก็คือตามแคมเปญที่เขาโพสต์ไปนะครับถ้าเราเลื่อนมาอ่านประกาศของธนาคารนี่คือหนังสือที่เขาออกประกาศมานะครับนี่อันนี้ก็คือพาดหัวข่าวนะครับอ่ะเรามาอ่านรายละเอียดของข่าวนะครับตามนี้เลยนะครับนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าวันนี้วันวันนี้วงเล็บวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกหกธนาคารได้ออกรางวัลสลากออมสินพิเศษสองปีภายใต้แคมเปญแจกรางวัลรวมแปดสิบล้านบาทให้กับผู้ฝากตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกหกเป็นรางวัลพิเศษมูลค่าห้าสิบล้านบาทหนึ่งรางวัลซึ่งธนาคารขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีนายศักดิ์เสรีส่งสิริลูกค้าสาขาคลองโพจังหวัดอุตรดิตถ์ผู้ถือสลากออมสินพิเศษงวดที่สองสี่หกหมวดตัวอักษร อาร์ หมายเลขสลาก ศูนย์เจ็ หนึ่งหกศูนย์เก้าศูนย์ เป็นลูกค้าที่ชอบเก็บเงินออมด้วยการฝากสลากออมสินพิเศษมาอย่างยาวนานสม่ำเสมอตั้งแต่วัยเด็กเคยถูกรางวัลเล็กน้อยครั้งนี้ถือเป็นรางวัลใหญ่ครั้งแรกในชีวิตโดยวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกหก ผู้ถูกรางวัลพิเศษให้เกียรติเดินทางร่วมพิธีมอบเงินรางวัลที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ด้วยตนเองส่วนรางวัลที่หนึ่งมูลค่า สามสิบ ล้านบาทอันนี้ก็เป็นการประกาศเลขที่ออกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบ ล้านนะครับในข่าวไฮไลท์สำคัญของรางวัล ห้าสิบ ล้านก็คือคุณศักดิ์เสรีเนี่ยเขาเป็นลูกค้าประจำมีนิสัยคือชอบออมนะครับออมมาตั้งแต่เด็กและเป็นลูกค้าที่ฝากประจำฝากอย่างสม่ำเสมอที่ผ่านมาไม่ไม่เคยถูกรางวัลใหญ่ถูกรางวัลเล็กๆน้อยๆสองตัวสามตัวอะไรประมาณนี้นะครับรอบนี้ถือเป็นรางวัลใหญ่แต่ที่แน่ๆก็คือวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้คุณศักดิ์เสรีเนี่ยเขาจะไปรับมอบรางวัลด้วยตนเองแน่นอนนะครับอันนั้นก็ต้องเป็นข่าวนะครับและเราจะได้เห็นหน้าตาเขาหรือเปล่าก็ต้องไปดูกันนะครับว่าทางธนาคารเนี่ยเขาจะออกข่าวหรือว่าทางเจ้าตัวเนี่ยจะยินยอมออกข่าวได้แค่ไหนนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือเจ้าตัวจะมารับมอบเงินรางวัลห้าสิบล้านด้วยตนเองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือรายละเอียดของผู้ที่ถูกรางวัลพิเศษห้าสิบล้านเพราะฉะนั้นตอนนี้รางวัลที่หนึ่งสลากออมสินมีจริงแตกแล้วแจกจริงนะครับห้าสิบล้านบาทที่เป็นรางวัลพิเศษนะครับคุณศักดิ์เสรีส่งสิรินะครับจากจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะครับโอเคนะอันนี้คือรายละเอียดของคนที่ถูกรางวัลพิเศษนะครับอ่ะสำหรับคนที่อยากรู้ว่าณตอนนี้เนี่ยสลากออมสินเนี่ยเขามีการเปิดขายสลากแบบไหนยังไงนะครับเราก็มาหน้าเว็บไซต์นี้เลยครับแต่เรามาตรงหัวข้อนี้นะครับคำว่าสลากออมสินนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับเราจะไปดูรายละเอียดนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยสลากออมสินเนี่ยเปิดจำหน่ายแบบไหนบ้างนะครับเมื่อเราคลิกคำว่าสลากออมสินเนี่ยก็จะมีอันนี้เกี่ยวกับสลากออมสินอันนี้คือการตรวจรางวัลสลากออมสินนะครับนี่สองอันนี้นะเป็นแบบตรวจนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เปิดเผยเรื่องของการขายสลากต่างๆนั่นเองนะครับทีนี้เรามาคลิกคำว่าสลากออมสินครับพอเราคลิกปุ๊บนะครับสลากออมสินตอนนี้มีจำหน่ายทั้งหมดสี่แบบนะครับอันที่หนึ่งก็คือแบบหนึ่งปีก็คือยูสลากนะครับสำหรับเด็กนักเรียนนะครับอันที่สองนะครับก็คือสลากดิจิทัลแบบหนึ่งปีนะครับอันที่สามนะครับดิจิทัลแบบสองปีส่วนอันที่สี่ก็คือสลากพิเศษสองปีนั่นเองนะครับซึ่งสลากพิเศษสองปีกับสลากดิจิทัลเนี่ยเงื่อนไขเหมือนกันเงินรางวัลเหมือนกันนะครับเราคลิกเข้าไปอ่านในสลากดิจิทัลแบบสองปีนะครับเพราะถ้าใครจะฝากตั้งแต่วันนี้นะครับอย่างเช่นวันนี้ผมถ่ายคลิปก็เป็นวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเราสามารถซื้อสลากออมสินตั้งแต่ตอนนี้จนไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซึ่งเราจะได้ลุ้นรางวัลพิเศษห้าสิบล้านแต่ต้องเป็นสลากพิเศษแบบสองปีนี้เท่านั้นนะครับผมก็เลยมาดูรายละเอียดแบบสองปีให้นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปสลากออมสินตอนนี้มีจำหน่ายหลักๆก็คือสามแบบนะครับแบบดิจิทัลหนึ่งปีกับสองปีแล้วก็แบบพิเศษแบบสองปีนั่นเองนะครับโอเคเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับเรามาดูหลักเกณฑ์นะครับอ่านี่หลักเกณฑ์ก็คือตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกหกเป็นต้นไปอ่ะอันนี้ก็คือเงื่อนไขนะครับสลากเนี่ยมีอายุสองปีได้ลุ้นรางวัลยี่สิบสี่ครั้งก็คือเดือนละครั้งเดือนละครั้งสองปีก็ยี่สิบสี่เดือนนะครับสลากหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่อ่ามีรายละเอียดดอกเบี้ยนะครับฝากครบสองปีนะครับดอกเบี้ย หนึ่งจุดสอง ก็คือหนึ่งบาทยี่สิบตังค์นะครับก็คือปีละหกสิบตังค์สองปีก็คือหนึ่งบาทยี่สิบตังค์นั่นเองครับเงื่อนไขต่อมานะครับถ้าฝากไม่ครบหกเดือนแล้วเราถอนสลากก่อนขายก่อนเอาเงินออกมาใช้ก่อนเนี่ยเราจะโดนหักหน่วยละสองบาทเราซื้อหน่วยละหนึ่งร้อยขายออกไปเราจะได้หน่วยละเก้าสิบแปดบาทถ้าเราซื้อแสนหนึ่งเงินแล้วก็จะโดนหักไป สองพัน บาทนั่นเองนะครับเงื่อนไขข้อที่สองนะครับถ้าฝากไม่ครบสองปีก็จะไม่ได้รับดอกเบี้ยนะครับสมมุติว่าเราฝากครบหกเดือนเดือนที่เจ็ดเราขายสลากแล้วเราเอาเงินกลับมาเราจะได้เงินต้นครบทุกบาททุกสตางค์รวมถึงเงินที่เราถูกรางวัลเนี่ยโอนเข้าบัญชีเราอาจจะกดใช้ณวันที่โอนเข้าเลยก็ได้นะครับเป็นสิทธิ์ของเราแต่เมื่อไหร่ที่เราขายสลากเมื่อผ่านหกเดือนไปแล้วเนี่ยแม้จะไม่โดนหักเนี่ยแต่เราก็จะไม่ได้ดอกเบี้ยนั่นเองนะครับเงื่อนไขก็คือต้องฝากให้ครบสองปีนะครับถึงจะมีสิทธิ์รับดอกเบี้ยนะครับอ่า เลื่อนลงมานะครับอันนี้ก็จะเป็นวงเงินรับฝากนะครับนี่ซื้อครั้งละ หนึ่งพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน แล้วก็ ห้าแสน นะครับสามารถซื้อได้นะครับตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับเนาะไม่เกินสิบล้านบาทนะครับเนาะอ่าวงเงินสูงสุดต่อวันนะนี่นะครับไม่มีใบสลากให้นะครับเพราะเป็นสลากแบบดิจิทัลนะครับซื้อผ่าน mobile banking นะครับหรือว่าเรียกว่าแอปพลิเคชันมา MyMo นั่นเองนะครับนี่อ่าโอเคนะครับเลื่อนลงมาตรงนี้เป็นรายละเอียดต่างๆเราก็ต้องคลิกเข้ามาอ่านดูหลักๆที่เราจะอ่านก็คือตรงนี้ครับนี่เงินรางวัลครับเรามาดูนะรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเงินรางวัลสามสิบล้านนะครับสำหรับสองปีรางวัลที่สอง หนึ่งล้านบาทมีหนึ่งรางวัลนะรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งรางวัลรางวัลที่สองก็มีหนึ่งรางวัลรางวัลที่สามมีห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทรางวัลที่สี่มีสิบรางวัลรางวัลละ สามพัน บาทรางวัลที่ห้ามีสิบห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทรางวัลเลขท้ายสี่ตัวมีหนึ่งรางวัลรางวัลละสองร้อยบาทรางวัลเลขท้ายสามตัวมีหนึ่งรางวัลรางวัลละสี่สิบบาทถ้าเราอยากจะซื้อสลากออมสินนะครับให้ถูกทุกงวดอย่างเช่นอันเนี้ยสลากดิจิทัลแบบสองปีเนี่ยอยากถูกสลากทุกงวดโดยที่เงินต้นไม่หายเนี่ยเราต้องซื้อสลากทีเดียวรวดเดียว หนึ่งแสน บาทเลยนะครับถ้าเราซื้อ หนึ่งแสน บาทหน่วยละหนึ่งร้อย หนึ่งแสน บาทก็จะได้ หนึ่งพัน หน่วย หนึ่งพัน หน่วยนะ หนึ่งพัน หน่วยไม่ว่าเราจะซื้อสลากได้เลขอะไรก็แล้วแต่หลังจากนั้นนะครับที่ถ้าเราซื้อรวดเดียวเนี่ยตัวเลขมันก็จะรันต่อเนื่องกันไปเลยนะครับสมมุติว่าเราได้เลขศูนย์ศูนย์มันก็จะรันเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สองจนไปถึงเก้าเก้าเก้านะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเลขสลากจะออกอะไรเนี่ยยังไงยังไงถ้าใครซื้อสลากรวดเดียว หนึ่งแสน บาทเนี่ยการันตีถูกรางวัลขั้นต่ำเลขท้ายสองตัวทุกงวดทุกเดือนนะครับเดือนละสี่สิบบาทเป็นอย่างต่ำนะครับแต่ถ้าเรานะครับอยากจะถูกเลขท้ายสี่ตัวด้วยนะครับเราก็ต้องซื้อที่ หนึ่งหมื่น หน่วยนะครับ หนึ่งหมื่น หน่วยคูณด้วยหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งล้านบาทนะครับถ้าเราซื้อหนึ่งล้านบาทรวดเดียวนะครับนั่นก็คือเราได้ หนึ่งหมื่น หน่วยนะครับแต่ถ้าเราซื้อแบบทีละแสนสองแสนเนี่ยอันนี้จะไม่การันตีว่าเราจะถูกเลขท้ายสี่ตัวทุกงวดเพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะถูกเลขท้ายสี่ตัวทุกงวดให้ซื้อ หนึ่งหมื่น หน่วยรวดเดียวเลยก็คือหนึ่งล้านบาทนะครับถ้าเราซื้อหนึ่งล้านบาทเนี่ยจะได้รางวัลอะไรบ้างเราจะถูกเลขท้ายสี่ตัวเดือนละหนึ่งครั้งก็คือสองร้อยบาทเราจะถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวเนี่ยเดือนละสิบครั้งก็อีกสี่ร้อยบาทรวมก็คือเราจะได้ทั้งหมดหกร้อยบาทต่อหนึ่งล้านบาทอันนี้สำหรับใครที่อยากจะถูกรางวัลแน่ๆเป็นรางวัลขั้นต่ำนะครับทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับสำหรับผู้ที่จะได้ลุ้นรางวัลพิเศษนะครับห้าสิบล้านเนี่ยเงื่อนไขอยู่ตรงนี้ครับต้องซื้อตั้งแต่วันที่สองธันวาคมจนไปถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับรางวัลจะจับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับและเงื่อนไขการรับรางวัลพิเศษนะครับหนึ่งธนาคารจะประกาศผลการออกรางวัลพิเศษนะครับผ่านเว็บไซต์ธนาคารออมสินลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับอันนี้เงื่อนไขข้อที่หนึ่งเนาะเงื่อนไขข้อที่สองนะครับผู้ได้รับรางวัลพิเศษนะครับมารับมอบรางวัลด้วยตนเองณ ธนาคารสำนักงานใหญ่ของธนาคารออมสินนี่คือต้องมารับรางวัลด้วยตนเองเงื่อนไขข้อที่สามครับในวันที่มารับมอบรางวัลผู้ได้รับรางวัลพิเศษจะต้องยังไม่ถอนคืนสลากที่ถูกรางวัลพิเศษพูดง่ายๆคือใครถูกรางวัลเหมือนคุณศักดิ์เสรีเนี่ยอย่ารีบขายสลากให้ไปรับเงินห้าสิบล้านก่อนเมื่อได้เงินห้าสิบล้านมาแล้วจะขายจะเก็บไว้ก็เรื่องของเราแต่ถ้าขายไปก่อนผิดเงื่อนไขเขานะครับอันนี้ต้องระวังนะเพราะฉะนั้นสามเงื่อนไขนะครับสองเงื่อนไขแน่ๆที่สำคัญก็คือข้อสองข้อสามนะครับคือหนึ่งเราต้องไปรับมอบด้วยตัวเองสองก่อนที่จะได้เงินห้าสิบล้านเข้าบัญชีอย่าเพิ่งขายสลากที่ถูกรางวัลโดยเด็ดขาดนะครับอันนี้คือเงื่อนไขหลักๆเลยนะครับสำหรับสลากออมสินนะครับณตอนนี้อ่าที่มีเปิดจำหน่ายอยู่นะครับใครสนใจก็มาคลิกนะครับอ่านข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับนี่คือรายละเอียดอัปเดตนะครับสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลพิเศษห้าสิบล้านของธนาคารออมสินและสลากออมสินที่มีจำหน่ายอยู่นะครับเอาข้อมูลณวันที่ผมทำคลิปนะครับเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเพราะฉะนั้นแคมเปญแปดสิบล้านนะครับยังอยู่นะครับถึงแม้แคมเปญเก่านี้จะหมดไปแต่ก็ยังได้ลุ้นรางวัลต่อเหมือนที่อัปเดตข้อมูลไปนะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นสลากที่ผมขายไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดนะครับพฤศจิกายนเพื่อไปลุ้นห้าสิบล้านกับเขานะครับสุดท้ายก็ได้แค่แปดสิบบาทนะครับเพราะผมขายไปปุ๊บเนี่ยผมก็ซื้อต่อทันที สองแสน บาทแสนหนึ่งถูกแน่ๆสี่สิบบาทขั้นต่ำนั่นคือรางวัลขั้นต่ำตามที่ผมพูดไปผมซื้อไว้ สองแสน ก็ถูกแปดสิบบาทในงวดของวันที่หนึ่งธันวาเงินเข้าบัญชีในวันที่สองธันวาคมนะครับและนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของสลากออมสินณปัจจุบันนี้นะครับใครดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพราะ channel นี้กินก็ได้เที่ยวก็ดีสาระก็มีตามสไตล์ CHAI CHONLASIT พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ